ทนความแรงเราไม่ไหว
เจ้าแม่คำไหลวัดสะพังทอง
เออพระคนว่าบิณฑบาตในทางวัดคนว่า ขออนุญาตครับ เอาโอเค
บ้านหนามแท่งนะครับ
สำหรับพี่น้องที่เดินทางมาแล้วนะครับ
เตรียมจะไปแข่งแล้วนะครับขึ้นสลีไว้เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้ทางศาลาการประเรียนรู้สึกว่า เราเราอาจจะเตรียมแน่จังหน่อยนะครับทางด้านหอฉันตอนนี้ก็ยังเปิดให้พี่น้อง
เตรียมจะไปแข่งแล้วพี่น้อง
ครับเดี๋ยวเขาไปนั่งนะครับคือ
เจ้าแม่คำไหล
ทางการหอฉัน
วัดสะพังทอง
สำหรับพระคุณเจ้าที่เดินทางมา
บ้านหนามแท่งกันทรกันทราลมนะครับเจอกันแน่ที่บ้านกอกนะครับ
ถึงแล้วนะครับ ประกาศที่มนต์ขึ้นศาลาการประเรียนและหอฉัน นะครับ
สนามบ้านกอกวันที่ยี่สิบ
ขอบคุณครับ
กับวันที่ยี่สิบ กันยายนนะครับ ขึ้นซีรีส์ไว้แล้วพี่น้องเรียบร้อยเตรียมไว้แล้ว นะครับ เจอกันแน่นะครับ
ขออภัยเอาไม่ออกจากปากมันไม่ออกมันถาม
เจ้าแม่คำไหลนะครับ เพื่อประกอบนะครับเพื่อเสียบนะครับ
มันก็ว่าออกว่าได้
แต่ว่าค้อนเก่าเรือหน่อยแห้งนะครับ
ลอง
เป็นเหือประกอบ
นะ
เสียบ
ว่ามันยังของแสบก็เราก็ยังเจ้ามาก เออนะ
นะครับ ขอบคุณครับ
บอกไหม